ทุกคนคือที่นี่นะเมนูอลังการมากเดี๋ยวเราจะจะลองนี่นะฮะเป็น wrap นะฮะเป็น pillow เดี๋ยวก่อนนะ pillow ใช่ไหมลูก pillow ใช่ไหม
ใช่
มันตกตัว ไอ ใช่ไหม
เอ่อแล้วก็จะมีเป็นรายการนี้นะคะคุณลูกค้าสมูทตี้เมนูใหม่
<laughs> ตกตัว ไอนะ อันนี้เมนูใหม่ด้วย
หรือว่าแนะนำเป็นเมนูนี้ด้วย
โอเค จะอันนี้ pillow wrap ตกตัว ไอ ไปนะฮะทุกคนอันนี้เป็นเมนูใหม่ฮะ อืมเมนูใหม่น่าทานมากเลย อันนี้จะเป็นสมูทตี้หลากหลายมากเลยทุกคนจ๋าดูสิ ทุกคน นะฮะ อันนี้หรอที่บอกเมื่อกี้หรอ อืม อืม โอเค ดูสิทุกคน อันนี้สลัดฮอกไกโดเต้าหู้รากบัวกรอบทุกคน อืมดูสิเพลินแค่ดูก็สวยแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวให้ดูเป็น อย่างนี้ดีกว่า อันนี้เมนู เมนูเป็นเซตค่ะทุกคน โอ้กะจู ไฮโซไหม เดี๋ยวมาดูชั้นสองกันบ้างเรามาดูชั้นสองเราอยู่ชั้นสามไหมทุกคนจริงๆมีสี่ชั้นนะฮะชั้นสี่นี่จะเป็นแบบ วี ไอ พี ค่อนข้างจะส่วนตัวนิดนึงฮะทุกคนโอ้ยดูสิ สั่งกัน บรรยากาศแบบอลังการงานสร้างมากเลยนะครับท่านผู้ชม ทุกคนก็จะแบบ enjoy eating แล้วก็ selfie นะฮะ ทุกคน เราขึ้นมาชั้นสามกันต่อทุกคน ชั้นสามนะฮะ มีลิฟต์นะฮะทุกคน อันนี้น่าทานมากเลยทุกคนเป็น wrap เป็นเหมือนกับห่อนะฮะ นะเป็นโปรโมชั่นแนะนำนะฮะ เป็นเหมือนหมอนเลยฮะก็ตกตัวไออ่ะทุกคน pillow อันนี้ถือว่าพลาดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรน่ารักค่ะ นะฮะ เดี๋ยวต้องสมัครมาเป็นคนตรวจ proof ภาษาอังกฤษแล้วนะฮะฝากเอ่อโอ้กับจู่ด้วยถ้าสนใจนะพอดีสอนภาษาอังกฤษอยู่ไงนะครับ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศข้างล่าง